สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ ช่วงโปรใหม่ไฟแลบ ก็ผ่านกันมาแล้วนะคะกับช่วงโปรในตำนาน เห็นพี่มิกและพี่แอนจอยทานกันอร่อยอร่อยขนาดนี้ หนูชักหิวแล้วละสิ เอาล่ะก็มาถึงช่วงโปรใหม่ไฟแลบ วันนี้พี่บวยจะพาเราไปร้านอาหารเปิดใหม่ร้านไหน เราตามพี่บวยกันไปเลย
สดชื่นที่สุดในโลกคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับอีสต์วิวนั่นเองและบรรยากาศที่นี่สดใสสดชื่นลมแรงเย็นสบายสมควรแล้วที่จะชวนผู้ชมเข้าสู่ช่วงโปรใหม่ไฟแล่บร้านอาหารเปิดใหม่ในช่วงนี้นี่อยู่ในห้างแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าชวนคุณผู้ชมเนี่ยคือไปกินข้าวที่ร้านกินข้าวที่ชวนกินข้าวและร้านกินข้าวน่ากินข้าวมากที่สุดไม่ต้องสงสัยนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันข้างในว่ากินข้าวที่กินข้าวและชวนกินข้าวและร้านกินข้าวซึ่งน่ากินข้าวคืออะไร
ร้านกินข้าวตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราใครที่นำรถส่วนตัวมาสามารถนำมาจอดได้ที่ตัวห้างเลยค่ะ
นี่คือภายในบรรยากาศของร้านกินข้าวนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านคือคุณพลอยนะครับ
ค่ะ
ที่ชวนมากินข้าวที่กินข้าวซึ่งที่กินข้าวกินข้าวเนี่ยน่ากินข้าวมากคุณพลอยทำธุรกิจร้านอาหารเลยใช่ไหมครับไม่ใช่มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวผมถามนิดนึงครับว่าเสน่ห์ของร้านอาหารคืออะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างร้านนี้เนี่ยเราเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านเรามีวัตถุดิบที่หายากนะคะแล้วก็มีเมนูโบราณเก่าๆนะคะเรามีเมนูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
แล้วลักษณะการแต่งร้านเนี่ยคือค่อนข้างไปทางไหนเขาเรียกว่าแต่งร้านแบบไหนครับเนี่ย
ค่ะ จริงๆการแต่งร้านที่เนี่ยคือเราใช้สีน้ำเงินสีน้ำเงินเนี่ยมาจากสีเสื้อม่อฮ่อมของชาวนาแต่ว่าเราก็มาประยุกต์ให้ดูแบบร่วมสมัยมากขึ้นค่ะก็คอนเซปต์จะเป็นในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็ที่เห็นที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีปลูกข้าวไว้ด้วย
ครับ ว้าว
อย่างอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกเป็นลายพัด
ครับ ครับ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนขันดุนลายอะค่ะเป็นสีน้ำเงินเป็นสีเงินค่ะแต่ว่าเราจะแต่งมาให้ดูร่วมสมัยขึ้นแต่ว่าถ้าเมนูอาหารไทยทุกเมนูที่เนี่ยรับรองว่ารสชาติจัดจ้านพื้นบ้านแท้ๆจริงๆค่ะ
โอ้โห วันนี้จะทำเมนูอะไรขึ้นมาครับ
วันนี้จะเป็นแกงรันจวนค่ะเป็นแกงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
ด้วยวัตถุดิบที่เราเห็นนะครับเราอยู่ที่ครัวเรียบร้อยแกงรันจวนมีประวัติด้วยจากที่บอกเป็นเมนูสมัยรัชกาลที่5
ใช่ค่ะคือสมัยก่อนเนี่ย ในวังมีเนื้อเหลือเขาก็เอ๊ะจะเอาเนื้อไปทำอะไรดีเขาบอกว่างั้นลองเป็นใส่กับน้ำพริกกะปิลงไปไหมที่เป็นของคู่ครัวคนไทยอยู่แล้วแล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปปรากฏว่าใครทานเนี่ยก็ติดใจด้วยกลิ่นรสชาติหอมรันจวนของมันอันนี้เป็นเคยเป็นกะปิค่ะ
ครับครับ กะปิเผาก่อน
กะปิเอาไปย่างก่อนอันนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำพริกกะปิ
นี่คือ วัตถุดิบทั่วไปที่เรามีกันอยู่เลยอะ
ค่ะ ใช่อันนี้เขาต้มน้ำสต๊อกก่อนนะคะเป็นสต๊อกไก่นะคะใส่น้ำพริกกะปิที่ตำแล้วนะคะตำจากครกนะคะอันนี้เราใส่ตะไคร้เพื่อดับคาวของเนื้อนิดนึงค่ะ
ครับผม ถึงเครื่องจริงถึงเครื่องจริงนี่นะ
อันนี้กลิ่นมันจะหอมอย่างที่บอกว่ากลิ่นหอมรันจวน <laughs> สมุนไพรไหมคะ
ขึ้นตาเลย โอ้ที่ทำหน้าแบบนี้คือไม่ได้แบบไม่ดีนะแต่มันหอมแต่มันแบบมันขึ้นเร็วมากเลย
ค่ะ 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 เดี๋ยวใส่ได้เลยค่ะ ค่ะมีน้ำปลา มีน้ำตาลตัดรสน้ำตาลปี๊บนิดนึงคือแกงรันจวนเนี่ยก็จะออกแบบว่าเปรี้ยวเค็มหวาน อันนี้เราลวกเราอย่าให้สุกมากค่ะ ใช่ค่ะ
มันเลือกเนื้อรวมทีหลังยังได้นี่ก็พอแล้วมั้งใช่ไหม
ได้ค่ะมะนาวเนี่ยจะใส่สุดท้ายเพราะว่าไม่ให้มันขมค่ะ
สโมกของเรานะครับเป็นควันจริงๆนะครับหอมมากว้าวเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับแกงรันจวน
กลิ่นหอม
ด้วยหน้าตาอาหารที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับอิจฉาผมแน่นอนนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นชามะกรูดค่ะเราใช้ชาไทยตามือผสมมะกรูดตะไคร้แล้วก็ไปเฉกแบบค็อกเทลแต่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะใส่น้ำสับปะรดนิดนึง
ชามะกรูด ซึ่ง แอลกอฮอล์ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
มีค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟแบบนี้เก๋มาก
ค่ะ
คือ
ค่ะ
มันเหมือนรถแข่งแรลลี่อ่ะสับปะรดจะมาแล้วมะกรูดแซงปาดหน้าซะงั้นน่ะ ข้าวมาแล้วครับนี่
ค่ะ
น่ารักมากเป็นสังกะสีนะครับ
อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิจากยโสธรค่ะเพราะว่าข้าวหอมนุ่มมากอันนี้ค่ะแล้วก็ที่ร้านเนี่ยเรามีข้าวกล้องด้วย
ว้าวข้าวกล้อง
ค่ะ
กินกับข้าวที่ดียังไงก็อร่อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถึงชวนที่ว่าให้ความสนใจเรื่องข้าวมากชื่อร้านคือกินข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ กินข้าวใช่ค่ะ
แกงรันจวนครับ
รสชาติจัดจ้านไหมคะ คือถ้าตามตำรับตำราโบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทานร้อนๆจะเห็นดาวค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกเด็ดคือกะปิอ่ะ
ค่ะ
มันแบบสุดยอดเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้อย่างเช่นอันนี้เผ็ดนำปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้อยากชิมอันนี้ต่อไป
อืม
เราก็อยากจะกินเนี้ยมันเลือกเองหรือไปเลือกใบเหลียงเอง
ใบเหลียง ใช่ใช่ค่ะ
มัน smooth ตาม
หมูฮ้องจะเป็นใส่ไข่นกกระทาใส่ไข่เป็ดค่ะเป็นหมูสามชั้นไปเคี่ยวหนักรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
หมูฮ้อง นี่คือไข่เป็ดนะครับ
ไข่นกกระทาค่ะ
หมูฮ้องนี่เขาเคี่ยวได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ
นี่คือแกงคั่ว
ค่ะอันนี้เป็นแกงคั่วเนื้อปลาใบยี่หร่าค่ะพริกแกงที่นี่เราตำเองถ้าใครที่ชอบพริกแกงหอมๆเนี่ยให้มาทานที่นี่ได้เลยแล้วก็ทานคู่เผ็ดร้อนกับใบยี่หร่าค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาของที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีก็จะมีปลาเนื้ออ่อนบางวันก็จะเป็นปลากระพงคือแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันค่ะ จะหอมพริกแกงแล้วก็ทานคู่กับใบยี่หร่า
นี่คือ
เนื้อปลาผัดพริกขี้หนูสดค่ะ อันนี้ที่เห็นก็จะมีใบมะกรูดนะคะพริกไทยดำแล้วก็จะมีพริกที่เห็นสีเขียวเนี่ยเป็นพริกขี้หนูอาหารที่เราถึงเครื่องแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็จะมีเมนูไม่ทานเผ็ดด้วยค่ะ
พริกขี้หนู บอกได้ ขอท้าเลยครับใครชอบกินความเผ็ดร้อน เครื่องแกงแนะนำเลย แล้วก็ต้องตบด้วยนิดนึง
ก็จะมียำใบชะครามค่ะ ใบชะครามเนี่ยจะเป็นผักที่แบบว่าโตในแบบน้ำกร่อยค่ะก็คือรสชาติมันจะออกเค็มๆทะเลนิดนึง
สุดท้ายแล้วนี่คือ
พะแนงซี่โครงหมูค่ะ
คำนี้คือคำบอกว่าคุณจะมีรสชาติฟินเหมือนผมพร้อมกับโปรดีๆครับ สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
เนื้อดีมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสุดยอดมากครับ
กติการ่วมสนุกก็ง่ายมาก โทรเข้ามาที่เบอร์ 0827900677 รับไปเลย gift voucher มูลค่า 1,000 บาท เพียง 5 ท่านแรกเท่านั้น แต่ต้องโทรเข้ามาหลังรายการจบนะคะ